ดี
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องตือชอน
คนนี้น้องชื่ออะไร คนน้อง
น้อง กิ่ง
น้องไอครีม
เออ
เอาเร็ว เอาเร็วเร็วเอา เปิดร้องหนูจะมาร้องเพลงให้ฟังสักเพลงหนึ่ง ก่อนแล้วแนะนำสินค้าเนาะ ร้องดังๆ
ตอนนี้มันดึกดื่นยังไม่อันตรายถ้ามีคุณห้าวันนี้เตรียมชัยมาก็แล้วไว้พวกคุณจะโดนทำร้าย ดึกแล้วยังมีดึกกลับไปพอวันพรุ่งนี้หอยก็ดีกว่านะถ้ากับคืนนี้คุณคงโดนทำร้ายอยู่กับผมตลอดคืนนี้ได้ไหมก็จะกลัวว่ามีคนทำร้ายก็จะกลัวว่าจะมีคนมามีคนสงร้ายก็จะกลัวว่ามีมันอันตรายผมเป็นพวกคนคนเดียวนะรู้ไหมก็แล้วว่าดึกแล้วยัง แล้วว่าดึกแล้วผมจะกลัวคนจะเจอได้คนและที่ทำร้ายคนรับ
ดังดังนิดนึง
มาดึกแล้วว่าคุณจะคนดึกแล้วว่าคุณเป็นเจ็บ จริงๆแต่ว่า ดึกแล้วว่าจะก็ แล้วว่าไป นะจากนี้จริงๆแค่อยาก อยู่กับฉันนะเธอ
อ่าร้องดีๆเลย เพิ่มเสียงนิดนึง <laughs> เพิ่มเสียงหนูแหละ จบยัง อ่ะจบยังพาลูกค้าไปดูรถแล้ว วันนี้วัน ลูกค้าแล้วบอกลูกค้าหน่อยสวัสดีจ้า ร้านอะไรจ๊ะ
ก็จะเดินไป
ว.เจริญแทรกเตอร์
เซนเตอร์
บอกเบอร์โทรก็ได้ไป
ศูนย์ เอ่อ
พูดดีๆ
ห้า ศูนย์ห้าศูนย์แปดเจ็ดหกห้าแปดหนึ่ง
โอ้เอาใหม่เอาใหม่ ไอ้คิม จำเบอร์โทรป้าป้าได้ไหม
ศูนย์แปดห้าศูนย์แปดเจ็ดหกห้าแปดหนึ่ง
จ้าสวัสดีจ้า เดี๋ยวพาป้าป้าจะพามาดูรถนะครับคันนี้คูโบต้า แอล สามหก เอ้ย แอล สามสี่ศูนย์แปด คันนี้นะครับเป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปดนะครับอ่าคันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับคันนี้ไม่มีเล่ม ตัวรถใบดันกับผาน ผานห้านะครับ ยางดีทั้งสี่เส้นนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ มีรั่วซึมบ้างนะครับตามสภาพแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ <coughs> ต่อรองได้นะครับ ราคาก็ลดได้นะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ ตัวนี้ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ยางหลังใหม่นะครับ ยางหน้าก็ พอมีดอกนะครับ เช็ครั่วซึมให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ผ่านห้านะครับ คันนี้ สี่สิบห้า ดี ไอ นะครับ ให้ผ่านหลังเป็นผ่านใหม่นะครับ คันนี้ปรับสภาพเช็ครั่วซึมให้เรียบร้อยนะครับ สอง อ่า สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผ่านใหม่ ผ่านหลังจะเป็นผ่านใหม่ เช็คพร้อมใช้นะครับ คันนี้ ฟอร์ด หกพันหกร้อย นะครับ เสื้อลาย อ่า คันนี้มีเล่มทะเบียนไม่มีหลังคานะครับ ชุดโครงใบดัน ใบดันดีอยู่นะครับ คันนี้ลงราคา อ่า สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทลดได้นะครับ ผมลดราคาให้ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ต่อรองได้อีกอยู่นะครับ นี่ผ่านแตกไปเดี๋ยวแถมใบผ่านให้หนึ่งใบนะครับ ยางก็ดีอยู่นะครับ ดอกยางยังดีอยู่ ใช้ได้อีกนานนะครับ ตัวนี้จะ กระทะล้อนี่เบอร์สามสิบสี่นะครับ สิบแปดจุดสี่ทับสิบห้าขอบสามสิบสี่นะครับ รถแห้งดีนะครับ โครงไปดันก็ไม่ออกไม่ดาม ตัวรถไม่มีออกไม่มีดามนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ไม่หลุดไม่ดีด สีสันสวยมีเล่มทะเบียนนะครับ คันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท คันนี้เป็นยันม่านะครับ สี่สิบห้าแรง ตัวรถใบดัน รถซึมไม่มีนะครับ ตามสภาพ สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับ สองแสนสี่หมื่น บาท ตัวรถใบดันกับโรตารี่นะครับ โรตารี่ฟันก็ยังอยู่เยอะอยู่นะครับ สีเดิมนะครับ คันนี้อีกคันนะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด คันนี้ยังไม่ทันล้างนะครับ คันนี้ก็ราคาเดียวกันนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ คันนี้มีเล่มทะเบียนนะครับ รถปีใหม่กว่า โครงหลังคา เป็นแบบนี้นะครับ อีกคันหนึ่งเป็นโครงผ้าใบ คันนี้ไม่ทันล้างนะครับ เครื่องเกียร์ดีระบบดีเหมือนกัน ใบดันผ่านห้าผ่านเป็นของ แมคเคนะครับ คูปต้าแมคเค รถไม่ทันล้างนะครับ เดี๋ยวไปล้างให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ตามสภาพก่อนนะครับ ก็คือตามสภาพก็คือเครื่อง เครื่องเกียร์ปกติ ระบบไฮดรอลิกก็ ใช้งานได้ปกตินะครับ โฟวินเข้าได้นะครับ เดี๋ยวก็ รั่วซึมมีบ้างนะครับ รถไม่ได้ล้างนะครับ ตามสภาพ เดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ การทำงาน ยันมาสามสิบห้านะครับ หนึ่งแสน อันนี้หนึ่งแสน เอ่อ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับ คันนี้ยันมายี่สิบแปดแรงตัวรถไปดันกับผานหลังเหมือนกันนะครับ เป็นผานห้า หนึ่งแสนห้าหมื่น หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ <coughs> โฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อ คันนี้สี่หมื่นห้านะครับ สิบห้าแรง อุปกรณ์มีตัวรถ ล้อเหล็ก แล้วก็ล้อยาง แล้วก็แถมคาดนะครับ คันนี้จะเป็นรถไถแชมป์นะครับ รถไถแชมป์ สามสิบแรงนะครับ ตัวนี้มีใบดันขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟวิน โฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ สามสิบแรง เดี๋ยวสายๆวันนี้ รีวิวให้ดูนะครับ <coughs> อ่าวันนี้ลดราคาให้ไปเลยนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวรีวิวอีกทีนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน คันนี้ แปดหมื่นห้าพัน นะครับ อืม ราคาก็ต่อรองได้นะครับ ส่วน คันนี้เป็น เค อาร์ ที นะครับ มี พี ที โอ ปั่น <coughs> ปั่นได้นะครับ ตัดหญ้าตัดอะไรได้ <coughs> ตัวรถกับผานสามมีเวทถ่วงล้อ อ่า แล้วก็มีล้อเหล็ก มีผาน ผานสามให้แล้วก็คาดนะครับ ราคา แปดหมื่นห้าพัน นะครับ คันนี้คูโบต้า แอล สองหกศูนย์หนึ่ง นะครับ เมื่อวานนี้ผมลงคลิปรีวิวให้ดูนะครับ ลูกค้าจองแล้วนะครับ ราคาก็คือ หกหมื่นเก้าพัน นะครับ พูดไปพูดราคาในคลิป เจ็ดหมื่นห้าพัน แต่ว่าราคาขายก็ ราคาขายตามที่ลงไว้นะครับ เจ็ดไอ้หกหมื่นเก้าพัน นะครับ ไม่ได้หลอกเข้ามาดูอย่างไรอย่างไรทั้งสิ้นนะครับ ตามที่ พิมพ์ไว้นะครับ ก็ต่อรองได้อีกนะครับ แต่ว่า คันนี้ลูกค้า จองแล้วนะครับ ลูกค้าจองแล้ว จะไปส่งให้วันนี้นะครับ กราบขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็กราบขอบคุณลูกค้านะครับ คันนี้ไปบึงกาฬนะครับ <coughs> เดี๋ยวพาไปดู อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ พวกโรตารี่ก็ยังพอมีอยู่นะครับ ราคาย่อมเยานะครับ <coughs> กับผานขุดมันผาน ยกล่องนะครับ มีหลายตัว หลายยี่ห้ออยู่นะครับ ราคา ย่อมเยานะครับ ผันผวนก็ราคาเบาๆนะครับ ผานพวนที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ มีหลายยี่ห้อ ของ เค แอล เอฟ นี่จะแพงกว่าเขาหน่อยนะครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ ยกล่องนะครับ ยกล่องที่หมื่น ตัวนี้หมื่นหก พันห้าร้อย ตัวใบยี่สิบสี่หมื่นตัวนี้หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ มีตัวเล็กใบยี่สิบสองนะครับ หมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับ ขุดมันตัวใหญ่นี่หมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับ ตัวนี้หมื่นสองพันห้าร้อยนะครับ ของ เอส พี เค ของ เค แอล เอฟ นี่เก้าพัน อ่า เก้าพัน เก้าพัน เก้าพันเก้านะครับ ราคา เก้าพันเก้าร้อย ตัวนี้ปรับคอได้นะครับ ตัวนี้หมื่น หมื่นสองพันห้าร้อยเหมือนกันนะครับ เหล็กหนาเหล็กรางประกบนะครับ เหล็กรางน้ำประกบ หนาทนทานนะครับ ตัวนี้ เรารถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวคันนี้มือเอ่อสองหนึ่งแสน สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ นี่ เครื่องเกียร์ดีนะครับ คันนี้แสน แสนสองหมื่นบาทนะครับ แท็กยางดีนะครับรถติดใช้งานได้ปกตินะครับ คันนี้สองแสนห้าหมื่น สองแสนห้าหมื่นบาทนะครับ เล่มทะเบียนครบนะครับ ตัวนี้สีเดิมรถสภาพยังใหม่อยู่นะครับ คันนี้เก้าหมื่นห้านะครับ แอร์ไม่ค่อยเย็นนะครับคันนี้ ต้องไปเช็คระบบหน่อย แท็กยางดีนะครับ เป็น รถเกี่ยวเก่าเก่านอกเก่าไทยอีกรอบนึงนะครับ เป็นเกี่ยว รถเกี่ยวอ่าเกี่ยวคอลวงนะครับ <coughs> เครื่องติด <coughs> เครื่องติดง่ายนะครับคันนี้ ระบบก็ ใช้งานได้เกือบทุกระบบนะครับ มี ขายตามสภาพนะครับ ก็เอาไปล้างระบบน่าจะ แล้วมัน ใช้ได้ปกติอยู่นะครับ ก็ไปล้างระบบมั่งตัวนี้ไอ้ มอเตอร์สวิง ไม่มีนะครับ ตู้แอร์อุ้มตู้แอร์นะครับ ตัวนี้สี่สิบแปดแรงของอิสกินะครับ หน้าเกี่ยวสี่แถวนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ลดราคาไปเลยนะครับ คันนี้ฟอร์ดนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ รถฟอร์ด ฟอร์ดรุ่นเก่านะครับ ยางดอกยางดีนะครับ ผานก็ผานหกใบผานก็ ทรงดีอยู่นะครับ กำลังล้างนะครับคันนี้ ราคาไม่ถึงแสนนะครับ แปดหมื่นห้าพัน นะครับตัวนี้ เดี๋ยวล้างอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ราคา แปดหมื่นห้าพัน นะครับ เครื่องติดง่ายขับง่ายนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ แปดหมื่นห้าพัน ใหญ่ๆเลยนะครับ ราคาถูกเท่ากับ เค อาร์ ที คันใหญ่ๆ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ตอนนี้ผ่านพวนแล้วก็ยังมีอยู่อีกนะครับ ตรงนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ ฝากเบอร์โทรอีกทีนะ